สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องพลายบัวทองนะคะ สวัสดีแม่แม่ทุกท่านนะคะ สวัสดีนะคะ ตอนนี้พี่พลายบัวทองของเราของเรานะคะแม่จ๋าก็หายตกมันแล้วนะคะ พี่พลายบัวทองของแม่แม่หายตกมันแล้วนะคะ ก็ได้ไปอยู่ อยู่ทุ่งนะคะ อยู่ทุ่งนะคะแม่จ๋า อยู่ข้างนอกบ้านนะคะ น้องอันก็ได้พาเดินนะคะเบอได้พาน้องเดินเที่ยว เดินออกกำลังกายช่วงเช้านะคะ ช่วงเช้าออกไปอยู่สระน้ำบ่อน้ำส่วนตัวพี่พลายบัวทองนะคะแม่จ๋า ทุกวันก็คุณตาทองม้วนจะอยู่จุดนี้นะคะ วันนี้คุณตาทองม้วนไปแล้วไปอยู่ที่ศรีสะเกษนะคะ พี่พลายบัวทองก็มาแทนนะคะ มาอยู่กับธรรมชาติดูอารมณ์ดีนะคะแม่จ๋าโยกเยกโยกเยกซ้ายขวาไปมานะคะ แม่แม่ครับ วันนี้ผมออกมาชมทุ่งนะคะ อยู่ทุ่งธรรมชาตินะคะ แต่ตอนเย็นก็เดินกลับบ้านต่อนะคะ อยู่ธรรมชาติ เดี๋ยวให้ให้ให้ดูสถานการณ์ดีๆนะคะ น้องอันจะเอาไปไว้ที่แปลงหญ้านะคะ จะเอาไปไว้ไว้ที่แปลงหญ้านะคะพี่พลายบัวทอง กินอยู่นู่นนะคะ ลมดีนะคะแม่ลมดี ยกซ้ายยกขวานะคะ ยกซ้ายยกขวาแม่แม่ครับ ดูดูดูชูขาหลังให้แม่ดูด้วย เตะลมแล้วเตะอะไรเนาะพี่พลายบัวทอง หืม เตะลมแล้วเตะอะไรลูก เดี๋ยวถ้า ถ้า ลงเล่นน้ำนะคะ จะมาถ่ายคลิปให้แม่แม่ดูนะคะ ตอนนี้ยังอากาศยังไม่ร้อนนะคะ ช่วงเช้าอยู่นะคะ พี่พลายบัวทองยังไม่ลงเล่นน้ำนะคะแม่ เดี๋ยวพอน้องลงเล่นน้ำนะคะแม่ควานก็จะมาถ่ายให้ ทำคลิปให้แม่แม่ดูนะคะ ช่วงเช้าแม่ควานก็ น้องอันจะพาออกมาก็ไม่บอกคุณแม่นะคะ ก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปให้แม่แม่ดูนะคะ เดินออกมานะคะ เดินออกกำลังกาย พอเขาเอาออกมาแล้วก็ก็ไปที่พี่แซมต่อนะคะ น้องอัน ไปที่พี่แซมต่อ ตอนนี้ก็ยังไม่กลับมาเลย ไม่รู้อยู่จุดไหนนะคะ ตอนนี้ ว่าไงครับ สุดหล่อของแม่ พอในบ้านเคยอยู่ด้วยกันเยอะเนาะแม่แม่ อยู่ด้วยกันหลายคนนะคะ น้องภูก็ไปอยู่ศรีสะเกษ เหลือน้องก้าวกับแม่นะคะอยู่บ้านสองคนน้องก้าวไปโรงเรียนนี้ถามแม่ว่าแม่ อาแม่จะเหงาไหมหนูไปโรงเรียนนะแม่จะเหงาไหมแม่ไม่เหงาหรอกลูก อาแม่เอาวัวเป็นเพื่อนเด้อ กับพี่พลายบัวทองเป็นเพื่อนนะเดี๋ยวตอนเย็นหนูมา น้องก้าวเป็นห่วงคุณแม่นะคะจะไปโรงเรียนก็ ถามแม่ก่อนนะคะ ว่าแม่จะเหงาไหมนะคะ แม่ไม่เหงาหรอกแม่อยู่กับพี่พลายบัวทองกับน้องๆวัวเป็นเพื่อน อยู่กับพี่พลายบัวทองโยกไปโยกมานะคะ ยังไงก็ฝากพี่พลายบัวทองนะคะแม่จ๋าฝากพี่พลายบัวทองนะคะช่องพลายบัวทองไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของคุณพ่อคุณแม่ทุกทุกท่านด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะแม่จ๋า เมื่อวานน้องแม่แม่พี่พลายบัวทองไลฟ์ขายผลไม้ถึงเที่ยงคืนนะคะ ถึงตีหนึ่ง ไม่ได้สักตะกร้าเลยนะคะไม่ได้สักตะกร้าสักหวีเลยแม่แม่จ๋า เดี๋ยวเพราะว่าโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งนะคะเข้า YouTube ไม่ได้นะคะแม่จ๋าไม่รู้เป็นอะไรนะคะ แม่ควานไปที่ร้านโทรศัพท์แล้วนะคะแต่ว่าเจ้าของแต่ว่าร้านโทรศัพท์ไม่เปิดนะคะ ปักหมุดปักอะไรก็ไม่ได้นะคะเข้าดูก็ไม่ได้เลยนะคะ แม่แม่ครับอย่าลืมผมนะครับ ผมปลายผมพลายบัวทองมารายงานตัวครับผม พี่บัวทองสวัสดีครับแม่แม่ก่อนลูกเร็ว ครับด้วยครับ ครับด้วยเร็วครับด้วย ครับ เสียงดังครับ ครับด้วย ครับเร็ว ครับก่อนครับครับด้วยครับเสียงครับ ครับก่อนเร็วครับ ครับ ครับดัง ครับดังดังดัง ครับดังดังสวยๆครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวยๆ ครับก่อนครับ ครับด้วย ครับ ครับก่อนเร็ว จะเอาผลไม้มาให้ทานเร็ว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  ครับก่อน ครับ ขี้โกงแล้วขี้โกงแล้วโกงแล้วโกงแล้วรู้ว่าแม่ไม่มีผลไม้เหมือนกันนะคะแม่จ๋า เขาก็รู้นะคะว่าแม่ฝันไม่มีแม่ควานไม่มีผลไม้ให้เขาทานนะคะ เขาจะครับแค่นั้นนะคะแม่ดู ยกซ้ายยกขวา ยกหน้ายกหลัง ความสุขของน้องช้างนะคะ ความสุขของเขาคืออยู่กับธรรมชาตินะคะ อยู่กับน้องลูน้องน้องวัวนะคะ ลมพัดเย็นดีนะคะ ไม่เหมือนอยู่ในบ้านนะคะแม่จ๋าอยู่ในบ้านไม่มีลมเนาะ อากาศร้อน อยู่กับธรรมชาติสบายใจพี่พลายบัวทองบอก ลมเย็นสบายดีครับแม่แม่ ผมอยู่นี่บรรยากาศดีมากเลยครับ เดี๋ยวเอาโชว์หน่อยลูกโชว์หน่อยเร็ว โชว์หน่อยเร็ว โชว์หน่อยโชว์ให้แม่ดูด้วยเร็ว โชว์ด้วย โชว์ด้วยครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องพลายบัวทองด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ